สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมรถแคปยกสูงนะคะ 1.9 Lda โมเดล 2022 นะคะ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวกันเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะแคปยกสูง Lda นี้นะคะ มีลูกค้าหลายคนนะคะ ถามว่า เหมือนเดิมเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะคะ มองดูแล้วเหมือนเดิมโอเคค่ะ เดี๋ยวทิปก็จะพาชมนะคะว่า เปลี่ยนตรงไหนอันดับแรกนะคะ คือจะเปลี่ยนไม่เยอะค่ะ เพราะเราไม่ได้เชนนะคะ นิดหน่อยก็จะตรงกระจังหน้านะคะ หน้าโฉมใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีส่วนเว้า จากเดิมนะคะ และก็จะเป็นสีออก เทาเข้มแบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ส่วนไฟ daylight ไฟตัดหมอกยังคงเดิมนะคะ เรา ลายล้อแม็กก็จะตามเดิมตามนี้นะคะ ภายในก็ตามเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ แต่ว่าเพิ่มลายนิดหน่อยค่ะ โอเค ฟังก์ชันภายในเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่เพิ่มเติมคือรุ่นนี้จะมีเกียร์ออโต้ขึ้นมานะคะ โอเค สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างที่สองนะคะ จะเป็นไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของรถรุ่นนี้ มองก็อาจจะทรงเดิมก็จริงนะคะ แต่ว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นสีเทาเทาเข้มค่ะ เพราะว่าถ้า สีเดิมรุ่นโฉมเดิมจะเป็นสีเงินค่ะ สีเงินแล้วมองภายนอกจะขาวๆหน่อย ค่ะ โอเค ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นรถเดิมๆโฉมเดิมนะคะ โอเค ค่ะ โอเค มีรถเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นโฉมเดิมนะคะ ไฟท้ายตรงนี้จะเป็นสีเงินสว่างๆค่ะ ท่านใดสนใจ รถแคปยกสูง Lda นี้นะคะ สามารถสอบถามเซลล์ทิปมาได้เลยนะคะ หรือจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้ค่ะ มีโปรโมชั่นให้ทุกรุ่นนะคะ โปรดีเปิดตัวรถใหม่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทิปพาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ